ชมพู่เปิดใจหลังให้น้องสายฟ้าน้องพายุดรอปเรียนสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวว่าที่คุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มหล่อนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตคุณพ่อคุณแม่ของฝาแฝดสุดฮอตน้องสายฟ้าน้องพายุ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝาแฝดอายุ4 ขวบแล้ว เริ่มโตเป็นหนุ่มฉายแววหล่อได้ความหน้าตาดีมาจากคุณพ่อคุณแม่เต็มๆเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตน้องสายฟ้าน้องพายุ จะได้เข้าวงการเดินตามรอยคุณแม่หรือเปล่านะเนี่ยพอตอนนี้ทั้งสองคนก็เริ่มมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมบ้างแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีผลงานการแสดงละครออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมแล้วด้วย บอกเลยค่ะว่าฮอตมาก งานนี้แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอคอย ชมละครของน้องสายฟ้าน้องพายุกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เชื่อว่าในอนาคตฝาแฝดคู่นี้ต้องดังมากแน่นอนเลยล่ะค่ะ ไม่แพ้กับคุณแม่ชมพู่ด้วย และล่าสุดชมพู่ได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บตัดสินใจให้ลูกชายทั้งสองคน น้องสายฟ้าน้องพายุดรอปเรียนไปก่อน เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน โดยบางช่วงบางตอนชมพู่ได้เผยว่าของโรงเรียนฝรั่งมันจะปิดคริสต์มาส ตนก็ให้ดรอปเทอมนี้ไปเลย ตนก็ว่าออนไลน์มันไม่เหมาะกับเด็กเล็ก แล้วภาระมันก็ตกอยู่ที่เรา แต่เราก็คุยกับโรงเรียนดีๆนะ ก็คือขอดรอปไปเลยละกัน เดี๋ยวดูสถานการณ์ เพราะว่าเดี๋ยวโรงเรียนฝรั่งมันจะเปิดอีกทีมกรา ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์เดือนมกราคม แต่ก็คงกลับไปลงทะเบียนเรียนแล้วแหละ แต่ว่าจะเรียนขาดๆหรือยังไงก็คงดูสถานการณ์ แต่ไม่ให้เรียนออนไลน์ ไม่ใช่เพียงแต่ชมพู่ที่คิดจะไม่ให้ลูกเรียนออนไลน์ แม่ๆหลายๆคนในวงการ ก็คิดเหมือนกัน เพราะว่าการที่เด็กๆต้องมานั่งเรียนออนไลน์เอง จะไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนเรียนในห้องเรียนสักเท่าไหร่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ